นั่น
เอ้าทำไมมันไม่ไปล่ะไอ้เนี่ย
หนึ่งอย่างสิบสิบสองอย่าง สี่ห้า
ไอ้ที่ร้อยไร่เลยลูกสวยแล้วแม่ว่า
จะกระตึกอะไรตรงนี้มันสั่งเดี๋ยวตามหลังมาเดินลูกข้างหน้านี่เดี๋ยวไปเบียดหน้าเขาอีก
เนาะเปียโน อืม ไปร้อยไร่คาเฟ่มันมีน้ำสวยดีอ่ะ
มันจะไปแซงเขาทำไมวะ
เอานี่แหละ
อ้าว
ไม่รู้จะเอา
จะ
ทำไม
อันไหน
ไปแซงเขา
ไม่ไป
ก็ข้างหน้าเขารอข้างหน้าไปลูก
ร้อยไร่คาเฟ่
ก็เนี่ยมันก็ไปได้
เออมันเบียดตรงแล้วค่อยไปเพื่อนมันเกิดมันเลี้ยวพวกมันก็เบียดกันเด็ก มันให้มันไปเถอะ
เออเนี่ยมันก็ไปได้เขาจะเขาจะกักให้ด้วยซ้ำ ซื่อบื้อ
อืม
เดี๋ยวมาออกระวังมันออกลูก
เนี่ยเห็นไหม
สวยอยู่ลูกดูแล้ว
รู้แล้วพ่อ
เฮ้ยมันจะเบียดนะลูกเฮ้ยถอยหลังลูก
อุ้ย
ว่าแล้ว
อุ้ย
บอกแล้วจะโอ้ยนอ
อุ้ยถ่ายรูปไว้เถอะพ่อถ่ายรูป
โอ้ยนอ บอกแล้วจะออกมาไม่เชื่อพ่อ
เห็นไหมแม่ถึงให้ระวังเนี่ย ลูกเอ้ยถ่ายรูปทะเบียนมันเถอะ